สบายดียามค่ำค่ำพี่น้องเอ้ย มามันเห็นก้อนบอกก้อนอิฐพี่น้องเอ้ย เฮือนกันยังเซ่คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาหาน้องเต๋า ลูกชายบ่าวบอย
สบายดีป่าลุง
เอ้ย
ไปดำนา
เต๋าเอ้ย
บอกยาก
เจ้าบ่สบายดีป้าลุงบ่ลูก เคยได้มักซิดาเอ้อ <laughs> มามื้อนี้ก็มาต้อนรับอย่างใหญ่แท้
ขึ้นนี่กันเลย
ยิ้มใส่กล้อง เออเอาท่วงกับตาเอ้ยจะบ่สบายดีป้าลุงหัวจะวายจะวายใส่
แสดงว่าฝึกกันอะไร
เออ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเออ มาแต่เก่ามันสิบ่หัวใส่น้ำบ่
มันอันนั้นมัน
แล้วพอลูกสี่ บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา คือสิบ่โบบลงบ่
ผู้เดียวใช้หน้า
ทั้งไทยทั้งดำทั้งขาด เออ
เบิดเลยเด้หากปกตินะคือแล้วคันน้ำ
5 โมงปลายตอนนี้พี่น้องสิเข้า6 โมงแล้วล่ะ มันหักยังแดดแดด
ปูมันปูพริกน้ำ
อยู่ไสอะน่ะ
แล้วในนา
หน้าเขาเจ้าผู้
มันก็ไถยาก
ผู้
เพิ่นผลิตผู้มันน่ะมันไถยาก
นั่งลุง นั่งลุงอย่ามาแห่นมให้ป้าลุงเห็นได้อบัดนี้
ยอละช่วง
เห็นบ่มากองฮีดทั้งแม่ทั้งลูกได้เบิ่ง เป็นได้กินข้าวกินน้ำกันยัง
มันได้บอกเขาก็ซื้อมาแล้วมันได้กินกับ
เงินเอามาให้ก็ซื้ออยู่ซื้อกินจะพาลูกหอลูกหิวเด้อ
เออมันนี่เฮาบ่ได้ลงตลาดมันบ่มี
เบิ่งลูกแห่งกระหยอดลงแต่ละคนนะยามหน้า
เมื่อวานไปปักซองบ่ไปซื้ออันกระตาอันนั้นนี่แล้วก็ซื้อนมมันสองแพ็คนมมัน
เต้า ให้เช้ากินน้ำแหน่ มาให้เช้ากินน้ำลูก
แล้วก็เบิดไปหัว
ยืนมายืนมาดีๆลูก เออหันมาหนามาหน่อยกว่ายืนสูงๆยืนสูง เออบ่ได้ขี่ที่ได้แตง โอ้ยเอามักซีดาปั่นให้พี่น้องโอ้ยสาวกินบ่ได้ดอกสาวเจ็บแขว
สีดา
มักซีดาอันแก่อันมันกำลังสิสุก
สีดา
ไก่เป็นยังล่ะแตง
ใช่
นี่
หาฮัก
เหงาวะเก่าใต้ผาก
ไฟฟ้าสั่งไฟฟ้า ได้คือเงียบเนาะสั่งไฟฟ้า
จักบ่เห็นพี่ไอ้คำห้องขอยก็ยังเป็นเดือนผู้ใด ในนาข่อยนะ
ไปสักที่ที่เขาให้กับหมายเที่ยงคนนั้น
แล้วก็
ก็เห็นใน YouTube นี่นะ
เออเออไฟหมายเทียงเพิ่น พอน้องดำ มุงแล้วได้บาทนี่พี่น้อง
ตั้งแต่ว่าอยาก
นี่
ถามหรือว่าท่านได้ใส่นี่เนาะถามซื่อ
ก็เขาซื้อมาอยู่หั่นน่ะนั่นใช่เลย
เล็กเล็กอันนี้นะเขาใส่ตันอันทาง
ใช่เลย เออแผ่นเรียบนี่ใช่เลย ไม่ใช่ปะ เห็นบ่พออีกหน่อย แผ่นเรียบหั่นน่ะมึงบ่เห็นติ มึงอยากเขามาเซิงมึงบ่หูกลางๆนั่น ผัวบ่อยู่ ผัวบ่อยู่ ย่านเขาเข้ามากุมบ่ อีอันนี้ ให้พี่น้องดูหลาเด้อพี่น้อง งามเรียบร้อย เพิ่นถามว่าฮูกลางๆนะ บ่ใส่ บ่ใส่ แผ่นเรียบ เอา ซ่างคือเมือตะเว็นแท้มื้อนี้
จ้ะ ก็บ่ฮู้
ปกติกูมายังพ้ออยู่ ดาวเอ้ย แซ่บบ่ลูก มาห้ามกินข้าวอยู่บ่
อันนั้นผู้ใหญ่นะว่ากายไปละเห็นอันสาวทอนไปละ
เต้า กายไปหากบ่ไปดำนาซอย หั้นน่ะ พี่ดาวเอ้ยยิ้ม โอ้ย มื้อนี้ข้ายิ้ม สิเอาเงินให้ก่อน เบิ่ง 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 เบิ่ง
ไปห้อง
ไม่ใช่เลย มีเงินอยู่บ่นี่ เฮ้อ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอาใบกล้วยบ่ลูกบ่
กินนมน่ะ
เอาดาว เอา เอาน้องดาวเฮ็ดได้ เอาลูก อ่ะ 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 เฮ็ดได้ เอาลูก นบเอาดู โอ้ย ยังเฮิงแล้วกูมาเกาะหีเอาซะ จับอะไรดัดกีนี่พี่น้อง หาว่าเอาเฮ็ดได้ เอาแกปรับมาลูก อ่ะ
จับเอาละ
ถ้าบ่หายดอก เอา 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 เอา
จับเอาแม่ เอื้อย โอ้ย สิเอาแล้วหั่นน่ะ เอื้อยเอาแล้ว อันผู้นี้
เอาไปยังมันสิบ่เอา
หยอดน้ำเฮาปลา
อ่ะ ถือเอาลูก โอ้ย นี่ นี่ เออ หัวนานๆ จุลัก
หลักหัว
เอ้ย หึนเด้
หลักหัว
เป็นตาซัง อันกินน่ะกินเองบ่ กินข้าวนะ
เออ กินข้าวเอง ป้อนได้ยังไง
เต้าเอ้ย เต้าบ่คิดฮอดพ่อบอยบ่ ยังบ่ฮู้มื้อได้ พ่อบอยนะ บ่ฮู้มื้อลงมาซ้ำ
บ่
ก็ยังอยู่พุ้นนำกันแหละ
เออ แล้วเป็นหยัง กระเพาะบ่หรือว่าเป็น
เป็นกระเพาะกระเพยหั่นแหละกะ
แล้วเวลาข่อยว่าสิขุดเอาดินนั่นนี่นั่น
มื้อนี้ได้บล็อกมาพี่น้อง เออ บ่แม่น ทางไปเอาเงินนำเฮาอยู่ตะกร้า พวกเฮาลกกะอยู่ 1,000 ก้อนพี่น้อง 1,000 ก้อน ถือก้อนละ 6 บาทพี่น้อง ปกติกะสิบ่ฮอดดอก ประมาณ 5 บาทปลาย แต่ว่าเขามาส่งฮอดเฮือนฮอดที่เด้ มันผัดยามฝนนำเด้พี่น้อง 1,000 ก้อนพอดี 6,000 บาท เมื่อวานนี้จ่ายไป เป็นหยังเกาะ
หาว่าสิเอาดินในนี้มาแล้ว
ดินหยัง
ถม
เอาไปถมไส
ถมนี่ละ
ปะสิมาเอาหยังในนี้
ขุดเอาแล้วก็บัดแล้วบัดน้ำแล้งแล้วให้รถเข้ามาดำลง
ดำในไสลง
ดำน้ำหม่องขุดเนี่ย
โอ้ย บ่ได้ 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 ไปหาเอาหน้าแบบ ขอเอาแบบหน้าสูงๆหั่นนะ ขอบ่ได้บ่ สิมาเอาดินนั่นนี่ไปใส่เฮือนก็บ่ได้แล้ว
หน้าเขาเจ้าดำหมดเลย
แถวโน้นแถวป่าหั้นนะ ถามเขาเจ้าหม่องใดเขาเจ้าอยากให้มันต่ำลงหั้นนะ งามเลยพี่น้อง เรียบร้อย ซ่างกะ มื้อนี้ซ่างเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ เห็นเฮ็ดหยังอยู่บ่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
หักมุงนี่คือว่าแล้วแต่วานนี่พุ้น แม่นบ่
มื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เออ มื้อนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยัง ยกโครงมุงคา ยังแต่ต่อหน้า กะเสาละ 9,000 9,000 เนาะ เก้าต้นก็ 9,000 ยกโครงมุงคาละ 9,000 พี่น้อง แล้วกะแนวอื่นน่ะจั่งว่ากันใหม่กับซ่าง
เบ็ดก็ไปตัดสิตกใส่หัวด้วย
ข้าวของยังมาทันใส่สัก
บ่ตกดอกมันหนักอยู่ พากันกิน
จ้า
มันก็สิบ่ได้กินข้าวแลงซะแล้วลูก
เองมักยา
มึงรู้มักซิดาหน่วยห้าวกับปั่น
มักยาก็บ่สุก
อู้เล็กขนาดแต่งเอ้ย
มาเยอะ
คมแต่ได้หันเตาเอ้ย กินบักข้อนั้นแซ่บคักแซ่บแน่
เบิดบ่
กูเอาขึ้นสวรรค์นำได้ฮะ
บ่
เออห้องกูขึ้นสวรรค์มื้อใดวะ มื้อซืนนี่ได้แตง
บ่
กะกูลงมาหาสู่มื้อนี้มื้ออื่นกูก็ไปสวรรค์
เออ
กะกูก็เอาขึ้นกะหลายกว่าของกูกูก็อยู่ไว้จุบหนึ่ง ขึ้นไปก็กินนำกันกับอันผู้เผา
เออ
<laughs> กูก็กินเพราะกู
อยากซื้อจะเบิดยามมื้อเด้
เตา
เบิดคำ
เอ้ยมื้อนี้เป็นหยังวะวันศีลบ่เตา <laughs> สิว่าจะดอกพี่น้อง
น้องก็เป็นได้น้องก็เป็นอัน
เตาเอ้ยเตาเอ้ยว่าซั่น น้องมันเป็นตาซัง
เพิ่นคือเก่า
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดิ
อันที่ว่าปอบอก
เออมึงเป็นแนวนี้นะเตา <laughs> มามื้อนี้มันแปลกนะพี่น้อง
มันกินนมวันนี้ดีๆนมวันนี้มันกินดีๆเนี่ยมันเอามันแพงมันจืด
โอ้เอามาหามันกินแล้วแต่งให้มันกินนะนมจืดงัวแดง
หวาน ซื้อปักซองได้เนี่ย
นมจืดงัวแดงถ้ามันกินกินได้นะดีเด็กหน่อยนะคันรสหวานนะกินหลายก็บ่ดี
ไก่ขาหักนะ
ขาหักบ่คือมันตายผาก
ขาหัก
เขาตี ตาเมื่อบ่เมื่อน้ำสาวเขาเดียวเดี๋ยวสาวมาส่ง เมื่อบ่เมื่อขึ้นไปห่านค่าไปบ่ ไปบ่ไปห่านค่า
ซื้อเครื่องลินกับมุนบ่ได้ซื้อมาให้นะมันจังได้แหละ
เบิ่งมากอกสิหีดงอนต่อหันมางอนต่อมาหาสาวนี่ ตาเอ้ยหันมาหันมา กันสามารถเถอะนะบ่ได้เงินใด เงินนะสาวเองเนี่ยหาเงินนะ
เออ
แม่นเงินร่วมเด้อ เงินร่วมอยู่ต่างหากเด้อ ตาเอ้ยไปเลยแตงแตงตาแตง ปาเลย ปาบัดหัวยิงยิงจะได้กับหัวใส่อีกได้อหาน่ะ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 
ได้ยินแต่นั่นเรื่องถึงว่า มันบอกเพี้ยนท้าว่าอัน ชื่อหยังก็ชื่ออันเต้าน่ะน้องก็บอกนะเออ ในอันอัดอยู่ลินแล้วก็ลินยูทูบสบอก
บ่าวดาวนะ
เออบ่าวดาว
มันไปในหลีดบ่
นั่นลูกชายบ่าวอันบอย
ยังนังลุง หึเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วอย่าแหนไรนมนั่น ยินบ่ อย่าแหนไรนมเฒ่าแล้ว มันมายิ้มนำกูแม้แต่ละคนมื้อนี้เขาเป็นอีสังวะหน้ากูตลกบ่สูหึกูฮักก็ขึ้นแต่ดำหน้าได้นี่นะดำหน้าแรงเบิดเบิดแล้วเบิดน้ำแล้วกะกะคอนำเขาเมื่อวานได้กะ จ้างแน่ตัวเองโลกใน200ปลายก็เหลือ เบิดน้ำดูดลายต่อลายก็บ่ไหว
มันได้นี่กะมื้ออื่นนี่ก็ได้กันเบิดน้ำแล้วค่ะ
ยังหน้า7-8ไห้ทางโน้นนี่เด้ โน่นเข้มของมอยเด้มึงเห็นแล้ววะหน้าถงตัวนี้นะ
ใหม่เขาก็ว่า ไปดำซอยเราอยู่ก่อน เช้าอันไปดำซอยน่ะสะท้อน
ພຸ້ນແຫຼະ ຝົນຕົກພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງໄປ ຊິໄປກໍໄດ້.
ໃໝ່ວ່າເດ້ນະ.
ອີຫຍັງ ມາໃສ່ອີກ ຄືບໍ່ແພງໄວ້ກິນ.
ສົ້ມເທົ່າໃດແລ້ວ.
ຫຼາຍຢູ່.
ໂອ້ ໂອ້ຍ ຄັນແຂ້ວເດ້.
ເປັນໝາກຂໍ້ນະ.
ເບິ່ງເຕເລັກເດີລູກເດີ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງຕະຫຼາດ ເຂົາ ອັນບໍ່ໄດ້ກະ.
ເອີ ມື້ນີ້ວັນຄານ ຕະຫຼາດວັນນັ້ນ ຕະຫຼາດ
ເພື່ອຫົວໄປແລ້ວຫັ້ນ ເພິ່ນກໍຊື້ກະຕ່າມາ ບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ເອົາແມ່ເງິນນະ ຕາເອີຍ ເຈົ້າໜ້ອຍປິວໄປ.
ອັນນັ້ນ.
ຄືບໍ່ທັນລະໜຶ້ງເຂົ້າແລງບໍ່ ຄືມາໜຶ້ງເຂົ້າຄ່ຳເຂົ້າມືດແທ້?
ຫ້ອຍ ແຕ່ລະມື້ຂຶ້ນ ແຕ່ມື້ນີ້ຄິດຈັ່ງໃດແຫຼະ ຄິດວ່າມາເຮືອນນີ້ຈັ່ງຊິໄປອັນ ຊິໄປບອກວ່າຊິຂຶ້ນໄດ້ແຫຼະວ່າ
ເອີ ອັນແລກຈັ່ງວ່າ
ຂຶ້ນຄ່ຳຕ້ອງມື້ກໍເຍື່ອງໂຄມມັນໜຶ້ງເຂົ້າຫັ້ນນະ.
ມື້ນີ້ມາພໍ້ທັງພໍ່ທັງແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນວ່າເປັນຈັ່ງໃດຢາກຂຶ້ນມາວ່າຊັ້ນ. ສົງໄສອັນກູຊິມາແນວໃດຈັ່ງຢາກຂຶ້ນມາ.
ຊື້ມາວານ
ເນາະລຸງເນາະ ລຸງເອີຍ. ໄປຂຶ້ນໄປໜຶ້ງເຂົ້າໄປ ສາວຊິຂຶ້ນໄປຖ່າຍຄລິບໄປ. ຫົວອີກ ໂອ້ຍ ເປັນຕາຊັງ.
ຍັງໄດ້ເງີກໄດ້ ນ້ຳໃນກະຍົງມາເພິ່ນກິນຊິໄດ້.
ໄປ ຂຶ້ນໄປໜຶ້ງເຂົ້າໄປ. ໂອ້ ໃສ່ກະຕິກເກົ່າບໍ່ ບໍ່ໃສ່ກະຕິກໃໝ່.
ເພິ່ນໃຊ້ຫຼາຍແລ້ວ ຢ່າມັນແຕກນຳລະ ໃສ່ຕົວນີ້ກ່ອນລະເກັບໄວ້.
ຊື້ມາໃຫ້ກະສອງໜ່ວຍພຸ້ນ.
ຕັ້ງວ່າເກັບໄວ້.
ນ້ອງດາວນະຢູ່ນຳນ້ອງລີດພຸ້ນບໍ່?
ເອີ ນ້ອງເດືອນ.
ຊິໄປນຳຂ້ອຍຢູ່. ໂອ້ຍ ຫົວໄດ໋ ຈະໄປໄດ້ຍ່າງເຂົ້າຫາເທື່ອໃດຫົວເທື່ອນັ້ນບໍ່ເຕົາ. ມື້ນີ້ຕ້ອນຮັບດີເຮີ້ຍ. ບໍ່ ເບິ່ງ ເວົ້າກັບສາວກ່ອນ ຢ່າເພິ່ງໄປ. ຫົວນີ້ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່ ສາຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ? ບໍ່ ລູກໃຜຫົວໃຫຍ່ໆນີ້ນະ? ຫຶ ຫົວໃຫຍ່ນີ້ເຂົາວ່າຄົນຫົວດີໄດ໋ ຫົວຄົນຫົວໃຫຍ່. ເບິ່ງ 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 ແຂ້ວນະ ໃຫ້ສາວເບິ່ງເດີ ຍິງເດີຫະ ຍິງໆ ມັນເຕັມໝົດແລ້ວແຕງ.
ອັນແຂ້ວນະ.
ເອີ ບັກຫຳຢາກກິນເຂົ້າບໍ່ລູກ? ຢາກກິນເຂົ້າບໍ່? ຢາກກິນສີດານະ. ຫຶ ມົດແດງກັດໃຫ້ອີແຕງ ໄປ ໄປດຶງອອກມາ. ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນມາລວກນະສາວນະ. ມົດແດງກັດ ມັນຂຶ້ນທາງເຮືອນ ມຶງໄປໄດ້ຫາແຕງ ຕົ້ມນ້ຳຮ້ອນມາລວກແລ້ວເດີ. ປ້າ
ມານຳກັນ ຫຍັງເຂົາກິນພວກຂະໜົມຫວານ ຂະໜົມເຄ້ກ.
ເອີ ໝົດຫຍຸ້ມຕີນເພິ່ນ ມົດແດງໄພຊ້ຳ ເຈົ້າເອີຍ ຢາທາກໍບໍ່ມີ. ໂອ້ຍ ເຕີ ຽງກໍດ່າກູ. <coughs> มื้อนี้เฮาใส่เกิบบูทขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ย อันเกิบแตะผัดอยู่เถียงพู้ เฮาผัดอยู่หน้าท่งลุ่ม บ่ได้ถือลงมานำ แล้วก็อยู่หน้าท่งลุ่ม แล้วก็มาเลย เออ หน้าสองท่ง ท่งบ่หลายดอก ท่งเทื่อบ่หลายดอก ท่งนาง ท่งนี่ก็ 20 ปลายไฮ่ เต๋าเฮ็ดหยังอะนะ ไผไปซื้อข้าวสารนะสะแตง
อันนั่นเด้
ไผ เอารถไผไปซื้อนะ
อัน
เอารถเขาบ่
ลูกตาสิแอให้ได้บักเสียงน่ะพาไป
เออ
ให้มัน 10,000 บ่ ตะกี้ว่าสิไปเอง สิไปกับเอียนนั่นน่ะ หากสิได้บักครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่นก็ซิ่งอยากไป
เอ้ย หัวใส่ โอ้ มันบักเต๋ามื้อนี้แปลกแหม
ซื้อวานนี่ซื้อนำปากช่องเด้ 100 ก็เพิ่นหมดไปกินคืน
ซื้อแม็กกี้น่ะมานำ
เออ ซื้ออยู่ในนี่ นี่
เออ
แล้วพวกรสดีหยังนะ อันคูใส่ข้าวแล้วกินดีนะ
ไปแม่ พากันไปสูบน้ำอาบนะดาวเอ้ย ไปแม่ลูก
สูบน้ำอาบ
เต๋า ไปลงไปอาบน้ำไป ไป
หากะเจาะมื้อนี้ได้ซื้อมาแต่เว็นวานนี่
เต๋าเอ้ย เต๋า ไป ไปลงไปอาบน้ำไป
ไปสูบน้ำอาบลูกหลานเอ้า สามเทื่อแล้วได้คนอาบ ทานนี่ก็ซื้อเพิ่นได้นี่ 100
โอ้ หวดกะคันได้อันนั้นกะสองหน่วยเนาะ
ช่วงละซื้อไส้กรอก ซื้อมาแล้วผัดนึ่งทั้งนึ่งข้าวนำ นึ่งไส้กรอก
อ่ะ ลงลูกลง ไปเด้อ ไปเด้อ สูบน้ำอาบเด้อเต๋า ลงมา ลงมา ลงมาไหมลูกไหม โอ้ย ยิ้มเปื่อยๆ อยู่ตะกี้นี่หั่น เออ มามื้อนี้แปลกเลยพี่น้อง น้องเต๋านะ ยิ้มใส่เลย เออว่ะ กับโก้อยู่ไสลูก กับโก้อยู่ในไส บ่เต๋า อยู่ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไสลูก ต้นใด เอ้า เว้าไปแล้วบาดนี้ ต้นไม้อยู่เทิงเฮือน อยู่ไสมี มันมีอีหลีติแตง
บ่ เฮือนหลังจุดมันมี
บ่แม่นมีกับอันมีอันขี้เกียจบ่ พี่น้อง น้องเต๋าเว้านำเฮาพี่น้องมื้อนี้ อ้อ เฮาถามว่าอยู่ไส อยู่ต้นไม้อยู่เทิงเฮือนกับโก้ แปลกพี่น้อง มื้อนี้น้องเต๋าเว้านำเฮา โอ้ย ดีใจ กูมาหาสูเกือบเดือน บ่แม่นพอเดือน พอเดือนปลายพุ้นละบ่ เออ หากะมาเว้านำมื้อนี้ ห้วย อย่าโป้ได้เฮ้ย <laughs> มื้อนี้น้องเต๋าเว้านำพี่น้อง เห็นบ่ มายามใดยามใดบ่เคยเว้านำ มามื้อนี้แปลกพี่น้อง น้องเต๋าเว้านำเฮา น้องก็กับโก้พ่อน้อง ไสเต๋า อยู่เสาใด ฮะ บ่เต๋า
นมนั่น บ่แต่อันนั้นมา อันกินเบิดสามอันนั่น จนว่าเจาะ จนว่าเจาะ แพ็คเบิด มันหาแพงเนาะ
แพงหั้นแหละ แพ็คหนึ่งบ่แม่น 18,000 พุ้นบ่
ได้ ประมาณว่า 60 บาท
เออ ก็ 60 บาท ก็ 18,000 ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อๆ กันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ดีใจ อันน้องเต๋าเว้านำพี่น้องเอ้ย สองคำสามคำ กะหัวจนสุดคลิป ยิ้มจะวายจะวายใส่ โอ้ย ดำนามันก็บ่เมื่อยเลยแนวนี้นะ มื้ออื่นนี่สิพักผ่อน คันฝนบ่ตก คันฝนตกก็สู้ต่อ คันฝนบ่ตกแล้วก็พักผ่อน มื้อสองมื้อก็สิไปดำนาซอยลูกซอยหลาน ลูกหลานก็บ่ทันแล้ว เต๋าเอ้ย เมือก่อนเด้อ สาวเมือก่อนเด้อ ไปซื้อขนมเด้อ สาวเอาเงินให้นะ ยินบ่ บอกเลขบ่จักกับโก้ว่าซั่น อยู่ต้นไม้ ตั้งแต่เพิ่นเห็นขี้เกียจ เออ ต้นไม้อยู่เทิงเฮือนว่าซั่นนะ ต้นไม้ใช่อยู่เทิง แท้ๆ อยู่ต้นเสา โอ้ย บักเต๋า แล้วเลยอาบน้ำนะ บ่ อ่ะ กู้ย แต่งเลย
คนลิ้นกันสบู่เอาไว้นะ
อาบน้ำบ่พอนาทีซ้ำ เฮาเมือละบัดนี้พี่น้อง ค่ำเลย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์เนาะ เมือก่อนบาดนี้ พากันเฮ็ดแลงเฮ็ดงายกินซะ บ่กวนละบาดนี้ เมือก่อนเด้อ